6 อันดับสัตว์ที่อายุสั้นที่สุดในโลก บางตัวก็น่าสงสารมากๆ เพราะอยู่ได้ไม่ถึง 24 ชั่วโมงด้วยซ้ำ และจะมีสัตว์ชนิดใดบ้างไปดูกัน แฮมสเตอร์ เจ้าหนูน่ารักชนิดนี้มีอายุขัยเฉลี่ยเพียงแค่ 2-4 ปีแค่นั้น พูดได้เลยว่าเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมของมนุษย์อย่างเราๆเลย เพราะมันสามารถออกลูกได้เร็วและเยอะมาก ที่สำคัญผสมพันธุ์ได้หลายครั้งต่อปีอีก นอกจากความน่ารักและน่ากอดแล้ว ยังมีความสามารถเก็บอาหารไว้ในแก้มทั้งสองข้าง และถีบจักรได้อีกด้วยนะ จะเรียกความสามารถดีไหมเนี่ย ปลาหางนกยูงแกมบูเซีย หรืออีกชื่อคือปลากินยุง หากนับตามอายุเฉลี่ยจริงๆของมันแล้วจะอยู่แค่ 2 ปี มีถิ่นกำเนิดในอ่าวเม็กซิโก พวกมันจะกินอาหารพวกตัวอ่อนของแมลง เช่นลูกน้ำ แพลงก์ตอนพืช ตะไคร่น้ำ และปลาหางนกยูงนี้จะออกลูกเป็นตัวโดยจะออกท้องละ 40-100 ตัวเลยทีเดียว โอ้โห อย่างเยอะ กิ้งก่าคาเมเลียน โดยเฉลี่ยแล้วกิ้งก่าจะมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 1 ปีเท่านั้น อย่างที่รู้กันว่าเจ้ากิ้งก่าสามารถเปลี่ยนสีได้และเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และพวกมันพร้อมผสมพันธุ์มากๆ สมมุติว่าพวกมันเกิดในเดือนพฤศจิกายนก็พร้อมผสมพันธุ์ในเดือนมกราคมนั่นเอง พร้อมสุดๆไปเลยจ้า แมลงปอ dragonfly เจ้าแมลงที่มีรูปร่างเหมือนเฮลิคอปเตอร์ย่อส่วนที่มีอายุขัยได้เพียงแค่ 5 เดือนเอง และโดยวงจรชีวิตของแมลงปอเรียกได้ว่าเป็นการเจริญเติบโตขั้นตอนประเภทไม่สมบูรณ์ เพราะจะมีระยะไข่ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยไม่มีระยะดักแด้ หรือมีตัวอ่อนอาศัยอยู่ในน้ำและมีตัวเต็มวัยอยู่บนบกมีปีกบินได้นั่นเอง มดตัวผู้มดขี้เกียจเหล่านี้มีอายุอยู่ที่ 3 สัปดาห์เท่านั้น โดยวัฏจักรชีวิตของมันคือไม่ต้องทำงานเลย จะสบายไปไหนเนี่ย มีอาณานิคมที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วจากการสร้างของพญามดและพวกมดงาน ส่วนพวกมดตัวผู้มีหน้าที่แค่ผสมพันธุ์อย่างเดียว แต่เมื่อพวกมันผสมพันธุ์กับนางพญามดเสร็จแล้ว พวกมันก็จะตายทันทีเหมือนกัน มาไวไปไวแท้ๆเลย แมลงชีปะขาวหรือแมฟายซึ่งมีอายุเพียงแค่1วันเท่านั้น เป็นแมลงที่ไม่มีปาก และจริงๆแล้วแมลงชีปะขาวมีช่วงที่เป็นตัวอ่อนที่อาศัยอยู่ในน้ำตั้งแต่ 20 วันถึง 1 ปี แต่เมื่อถึงช่วงตัวเต็มวัยจะกลายเป็นแมลงชีปะขาวบินขึ้นจากผิวน้ำ โดยมีภารกิจเพียงหนึ่งเดียวภายในเวลา 30 นาทีเท่านั้น คือผสมพันธุ์และก็ตายนั่นเอง ชีวิตเนาะ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ รับรองว่าเรามีคลิปสนุกๆชวน YimBaoBao มาให้ดูทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน และพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ